สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ โดย AWAM Research Product Team ค่ะ สำหรับการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์นะคะ โดยตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยออกมามากกว่าที่คาดการณ์นะคะ ที่ระดับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม้ว่าจะลดลงจากเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จากการปรับขึ้นนะคะ มันส่งผลให้ Fed Fund Rate เนี่ยมีการ shift ขึ้นนะคะ ก็กดดันความกังวลเรื่องของการปรับดอกเบี้ยขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวเลข ซี พี ไอ ค่ะ ที่ระดับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาจาก component หลักๆ ก็คือการปรับตัวลดลงของแก๊สนะคะ ที่ลดลงกว่า สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ราคาอาหารเนี่ยยังปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อจากฝั่ง supply หรือว่า cost push นะคะ เริ่มชะลอตัวลงแล้วจากราคาพลังงานที่ปรับตัวลดลง รวมถึง supply disruption ที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้าค่ะ ในขณะที่ตัวเลข core ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่รวมราคาพลังงานและอาหารนะคะ มีการเร่งตัวขึ้นมากกว่าที่คาดการณ์ค่ะ จาก ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ component หลักๆเนี่ยมาจากการเพิ่มขึ้นของ shelter ค่ะ ซึ่งก็คือค่าเช่านะคะ ซึ่งมีน้ำหนักค่อนข้างมากในฝั่งของ service ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมถึง medical care นะคะ บวก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และก็ตัวของ transportation ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ จากตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่ประกาศค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ปัจจัยหลักๆเนี่ยมาจากฝั่ง demand มากกว่า supply แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขให้เงินเฟ้ออเมริกาเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะภาค service ค่ะ ที่เคยเป็นปัจจัยขับเคลื่อนนะคะ ให้เงินเฟ้อสูงขึ้นนะคะ ทำ high ที่ระดับ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามค่ะ เงินเฟ้อที่มากกว่าคาดการณ์ค่ะ ทำให้ตลาดตีความว่ามีความเป็นไปได้ที่เฟดเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ หนึ่งร้อย basis point ในเดือนกันยายน โดย Fed Fund Rate ค่ะ ได้ shift ขึ้นนะคะ ก็สอดคล้องกับ Fed Watch นะคะ ของ ซี เอ็ม ซี โอ เอ็ม เอ่อ ซี โอ เอ็ม อี นะคะ ที่บ่งชี้ว่าตลาดเริ่มให้น้ำหนักในการขึ้นดอกเบี้ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ probability นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย probability ลดลงมา อ่า อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Bloomberg Consensus ค่ะ ประเมินว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ทำให้ target เนี่ยมีการปรับขึ้นจากระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือเพิ่มขึ้นจากเดิม ห้าสิบ basis point นะคะ โดยกันยายนนี้เนี่ยตอนนี้ fully price ไปแล้วที่ base นะคะ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการขึ้นดอกเบี้ย เดือนพฤศจิกายนขึ้นอีก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเดือนธันวาคมค่ะ ปรับขึ้นมาที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ อาจจะมีการขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ การปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยยังคงขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะ ตามที่โพเวลเขาแจ้งไว้ ซึ่งหากตัวเลขเนี่ยมีการชะลอตัวลงก็อาจจะทำให้การผ่อนคลายเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยมีมากขึ้นค่ะ การปรับตัวลดลงของตลาดหุ้นสหรัฐค่ะจากการสะท้อนเรื่องของความตึงตัวเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็น blackout period อย่างที่ได้แจ้งไปนะคะจะไม่มีมุมมองของเฟดนะคะให้บ่งชี้ประเด็นใดๆนะคะทั้งนี้เนี่ยการประชุมในสัปดาห์หน้าเนี่ยเฟดอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะจากการ price in ของดอกเบี้ยตอนนี้ไปแล้วที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะสัปดาห์นี้ค่ะยังคงต้องรอตัวเลขสำคัญก็คือ พี พี ไอ นะคะก็คือเงินเฟ้อของฝั่งผู้ผลิตที่จะมีการประกาศในวันนี้และ Retail Sale ในวันพฤหัสนะคะก็มีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงแรงนะคะนำโดยสามดัชนีหลักทั้งดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี นะคะ NASDAQ เนี่ยปรับตัวลดลงมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากแรงกดดันเรื่องของดอกเบี้ยที่อาจเร่งตัวขึ้นทำให้ทุกกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมานำโดยหุ้นกลุ่ม Communication Service Consumer Discretionary และก็เทคโนโลยีนะคะในขณะที่ Energy เนี่ยปรับตัวลดลงน้อยสุดนะคะประมาณ สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีคงมีปัจจัยบวกนะคะเรื่องของการขาดแคลน supply ทำให้ราคาน้ำมันก็ยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ด เหรียญ Brent อยู่ประมาณ เก้าสิบสาม เหรียญค่ะทั้งนี้เนี่ยตลาดประเมินว่าสำหรับแนวโน้มเรื่องของราคาน้ำมันนอกจากด้าน supply ที่ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ geopolitics ระหว่างยูเครนและรัสเซียนะคะก็อาจจะยังคงต้องประเมินด้านของ demand ด้วยนะคะโดยเฉพาะของจีนค่ะ จากประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อที่สูงกว่าคาดการณ์นะคะก็อาจจะมีผลต่อการเลือกตั้งนะคะใน midterm election ของไบเดนด้วยนะคะทำให้ไบเดนเนี่ยก็เลยมีการออกมาแถลงว่าไอ้เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะกดให้มันลงมานั่นเองค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์ค่ะก็เป็น react ของตลาดนะคะดอลลาร์ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะค่อนข้างแรงค่ะจาก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้า มาที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดหกสอง จากเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยนะคะกดดันค่าเงินในสกุลอื่นๆอ่อนค่าลงหมดนะคะทั้งยูโรเยนหยวนนะคะรวมถึงทองคำด้วยนะคะก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะในขณะเดียวกันเนี่ย bond yield ก็มีการสะท้อน react ของตลาดนะคะมีการเร่งตัวขึ้นสะท้อนมุมมองเรื่องของดอกเบี้ยนะคะแต่ระดับที่ สามจุดเจ็ดสี่ห้า นะคะก็ shift ขึ้นมาอีก ห้าสิบ basis point นะคะในขณะที่ bond yield สิบ ปีค่ะก็มีการเร่งตัวขึ้นจากแรงเทขายของนักลงทุนที่เชื่อว่าดอกเบี้ยยังขาขึ้นอยู่นะคะก็ขายทำกำไรไปก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปซื้อในราคาที่ต่ำกว่านั่นเองค่ะทั้งนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ประเมินว่าการขายบอนด์เนี่ยถึงจุด oversold แล้วหรือมีการขายที่มากเกินไปนั่นเองค่ะซึ่ง bond yield เนี่ยเป็นหนึ่ง indicator ที่ต้องติดตามเพราะจะบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดพันธบัตรค่ะโดย bond yield สิบ ปีนะคะทำ high ที่ระดับ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันอยู่ประมาณ สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าณระดับนี้เนี่ยมีความน่าสนใจนะคะสำหรับการทยอยเข้าสะสมในตลาดหุ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า downside เนี่ย downside risk เนี่ยมันเริ่มจำกัดมากขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามค่ะมีคำถามว่าหากเฟดขึ้นดอกเบี้ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆในสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดจะเป็นยังไงนะคะก็ต้องประเมินว่า react ของตลาดตอนนี้นะคะ มัน price in กับการขึ้นดอกเบี้ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วก็แล้วก็เลยกดดันให้ตลาดเนี่ยเกิด sell off เมื่อคืนนี้ ก็ดังนั้นเนี่ยหากเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยก็ประเมินว่าตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับตัวลดลงแรงเท่ากับเมื่อคืนนี้แล้วนะคะแต่อาจจะมีการปรับตัวลดลงนะคะ ส่วน real yield ค่ะต้องบอกว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะจาก bond yield ที่มันเร่งตัวขึ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่ง max สุดเนี่ยที่เกิดเกิดขึ้นในช่วงของ crisis ปี สองพันแปด อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะแต่ downside risk เนี่ยเริ่มจะจำกัดมากขึ้นค่ะ จากประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อที่มันเร่งตัวขึ้นนะคะทำให้ไม่เฉพาะเฟดนะคะที่จะขับจะที่กำลังจะเผชิญกับปัญหาเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะแต่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยก็กำลังจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเหมือนเหมือนกันนะคะก็พอมาดูในบลูมเบิร์กนะคะเราจะเห็นได้ว่ามันมีการ shift นะคะของเทรนด์ของดอกเบี้ยในอีกสามเดือนถึงหกเดือนข้างหน้าเนี่ยมีการ shift ขึ้นมานั่นเองนะคะก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันสำหรับตัวของค่าเงินแล้วก็การลงทุนด้วยนะคะตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวลดลงในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นสหรัฐค่ะจากความกังวลเรื่องของดอกเบี้ยค่ะและประเมินว่าเช้านี้เนี่ยตลาดหุ้นเอเชียก็จะมีการปรับตัวลดลงเช่นกันนะคะหลังดอลลาร์แข็งค่าก็อาจจะกดดันเงินในสกุลเอเชียนะคะให้อ่อนค่าลงแล้วก็เกิดเงินทุนไหลออกค่ะโดยการแข็งค่าของดอลลาร์นะคะอาจจะเป็นกดดันอาจจะเป็นปัจจัยกดดันสกุลเงินใน อี เอ็ม แล้วก็เอเชียนะคะให้ผันผวนโดยเฉพาะค่าเงินเยนค่ะที่เช้านี้เนี่ยอ่อนค่ามาระดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เยนต่อดอลลาร์แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเขาเคย max สุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะอยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เยนต่อดอลลาร์ค่ะท่ามกลางการใช้นโยบายผ่อนคลายของ บี โอ เจ ต่อไปนะคะก็เดี๋ยวต้องมาติดตามนะคะสำหรับตัวเรื่องของค่าเงินเยนค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี